สวัสดีครับ มื้อนี้มากินส้มตำหอยแครงกับสาวแบม วันนี้เจ๊ดวงพาลุย อ๋อ วิธีห่อปลา ห่อจั่งซี้เว้ย แล้วแต่มัก อาม อาม อ้าว เป็นจั่งใด
เคยเห็นบ่แซ่บจนตาสวด
ฝนตกลิ่นๆ อ้าม อ้าม
แซ่บจนตาสวด
เป็นไงครับรสชาติ ได้ละ เอ้า หันหน้ามาสิล่ะ
งานก็หลาย
ยังบ่เบื่อแล้ว
เอาเรื่องนี้งานมันอยู่ต้องงาน
เฮ็ดสองบ้านเด้
จะกินแล้วอยู่บ้านเดียว
บ้านเดียว
ต้องบ้านก็หมด
ข้างๆกันเด้
โอ้ เอาเรื่องนี้คนงานเนาะ
หัวต้องโหก็มีแต่ไอ้อยู่ของบ่กี่คน ก็ต้องหาถ้าต้องแบบต้องเอาตัวมาตั้งนอกไปเลย
บ้านที่เขา
เอ้าอันนี้ไลฟ์ยูทูบด้วยนี่ ตอนนี้
แม่งของแบบคือแบบตัวคนเนาะ
ลง YouTube ตอนนี้ เอ้าทางเขาไปเบิ่งมื้อแลง
อย่าลืมไปติดตาม คือสองที่สอง
อื้อหือ
สองโตไหมอะ
บ่าวแหวงชาแนล
บ้าแหวงอ่ะนี่คืออะไรวะ เขาไปติดตาม เขาเป็นนักร้อง แต่ว่าภาษาเรากินเองเลยแต่บ้าแหวงเนี่ยคือกินอะไรไป
ตอนนี้นะครับอยู่กันยาวๆไปเลย
ยาว
เจ๊ดวง สาวแบมพากิน
โอ้ แต่
ข้าไม่ใหญ่ตัว ใส่เข้าไป
โอ้ยเป็นตาสวดบ้านนี่ก็ยังบ่ใหญ่อยู่เด้ แล้ว ใหญ่กว่านี้ก็ได้ขับรถสิบล้อเขาก็ได้
อื้อหือ
เขาตำบ่
เฮ้ยเดี๋ยว
อย่างที่
เขียนมันขึ้นแบบ ไม่มีกระโหลกพอ ไม่ลงแบบพอ
ลูกเขาที่
บอกที่บอกเราก็ลงไปแล้ว
เอาที่นี่นะ
บอกเราก็ลงของอันนี้แล้ว
ที่นี่นะ
บอกเขาได้ไหม เขาเรียกแบบเรื่องที่
แล้วที่เรามาลง
แต่เราก็ลงแบบ ช่วงนี้เขาเริ่มลดเลยบอกเขาลง ไม่มองกินน้ำแดงโซดาเนี่ย นะ โอ้โหเลย
อยากแบบว่าอันนี้นะคือพวกที่จะอยากคนมีเรื่องแค่ ที่ว่าจะให้เขาจอยที่ออกมาได้ไม่จอยที่หลัง
เอาก็เข้ามาที่นี่ละ
โอ้ยกินแค่สองมือสองขา
ต้องเมื่อยหน่อย ใจ
นี่แล้ว ตาม แต่กินมันคือเผ็ดเอง เอ้าปิดติล่ะ ปิดกล้องให้แหน่ ปิดกล้องให้แหน่หน่อย
เป็นยังอ่ะ
ปิดกล้องยังวะ
พ่อเนี่ย
นี่
ไว้กินเองไหม คนที่เขาอยู่กันเนี่ย
อ๋อ
แต่คนที่เขาภาษาแล้วมันบาปเลยว่า คนจะนั่งกินเนี่ย
กำลังแซ่บมันเท่านี้ อื้อหือ
แบบนี้ คนจอยไปหาเขาก็กินกันแบบ
โอเคครับ เยี่ยมมาก คนที่จอยเป็นหนา
วิธีของคนสุดจอยเขาก็กินกันแบบนี้เราเลยอะ คนกินมาใส่มันสีเด่น อัตราความสุข
เอาเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อืม
ผู้ติดตามที่เราพูด
โอ้ย300แล้วเนาะ โอ้โห
ตามมาเท่าไหร่
270กว่ามั้ง แต่ว่าคลิปนี้ลงคิดว่าน่าจะคนเบิ่งน่าจะประมาณหมื่น อีหลี
ดู
รับได้รับได้ ที่บอกใครแจกก็แจกป้าถึงมาตัวแล้วล่ะ เอาตัวเนี่ยที่สองคน สองคนนั่งไหนมั่นใจ อะไรนะ แต่ แล้วมา
ลูกค้ามาต่อนะคะของ
แซ่บบ่
เอา ไป
อื้อหือ
นะ
มือใส่
แล้วก็
กลางป่า
เดี๋ยวจะเอาแมวอยู่พ่อให้ดอกมันกิน กาพ่อจะเอาแมวอยู่
ได้จบคลิปได้อำลาพาจาก คลิปหน้าพ้อกันใหม่กับเซาแบบ พากิน